ครับทุกคนเราก็จะมา สอนวาดรูปกันนะครับทุกคนไม่สนใจจุดตรงนี้นะไม่ต้องสนใจนะทุกคน จะมาออกครับ นะครับทุกคน ติดตามทั้งหลายฝากกดติดตามนะครับคนใหม่หรือคนเก่าก็ได้ครับ คนใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมครับที่ทำคลิปตลอดไปครับ อย่างแรกนะครับทุกคนวาดโค้งก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน มาแล้วนะครับทุกคนเอ้า ปากกาไม่ออกครับทุกคนแป๊บนึงนะ ถึงแล้วนะครับทุกคนปากกาไม่ออก แป๊บนึงนะครับทุกคน เอ้าทำไมปากกาไม่ออกวะ เสียงอะไรไม่รู้นะคนไม่ต้องสนใจนะ ต่อเลยนะครับ นี่ครับดู ต่อทั้งนั้นครับ ฝากฝากกดแชร์ให้ผมด้วยครับ คนเก่าหรือคนใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จากนั้นก็วาดเรือนใหม่ นะทุกคน แล้วก็คงก็วาดตรงนิดนึงนะ ทุกคนจะใช้ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดก็ได้นะผมจะไม่ใช้เลยเพราะผมถนัด แบบนี้แล้วนะครับ นี่ทุกคน ให้วาดตรงมาแบบนี้นะครับ วาดแบบนี้ นี่วาดมาตรงแบบนี้นะครับ ผมจะมาสอนวาดโครงไก่เอาเดี๋ยวครับผมขี้เกียจวาดอะไรนั้นผมขี้เกียจวาดทรงเสียงนะครับ ไม่วาดโครงไก่ครับ วาดตามผมได้นะครับ ส่วนล้อเนี่ยคุณจะคุณจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ เอาแบบ แบบไหนก็ได้ครับส่วนผมจะไฟใช้ฝาขวดน้ำนะครับ ส่วนผมจะใช้ จะใช้ฝาขวดน้ำนะครับส่วน ถ้า ถ้าส่วนผมจะใช้ขวดน้ำนะครับ โอ้ย ถ้าทำมาดีกว่านี้นะครับ ได้แล้วนะครับทุกคนอ้าวทุกคนขอโทษทุกคน ครับว่าก็คือ จบแล้วไงทุกคนผมขอโทษนะครับทุกคน โอเคนะผมขอโทษนะ มือผมเนี่ยมันสั่นตลอดนะ อืมนานๆที่ คือคลิปเนี่ยผมก็ต้องจัดเต็มหน่อยใช่ปะล่ะทุกคน คน ใช่ปะทุกคน ถูกไหมทุกคน ตามที่ผมเห็นเขาบอกก็แป๊บนึงนะครับ รำคาญเฮีย นี่ครับวาโซนะครับแป๊บนึงนะครับผมไม่เอาไม้บรรทัดแบบ ปากกาผมมันจะอีอีห่างนิดนึงนะครับทุกคน มาครับไม้บรรทัดครับนี่นะครับ นี่ครับคือไม้บรรทัด ของผม ครับทุกคนต้องทำให้มันเอียงๆนะครับทุกคน นี่ครับทำให้มันเอียงๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ ให้มันเอียงนะครับทุกคน